อวยพรให้มีเงินหลายๆ ทุกคนเด้อ ละว่าสาธุ สาธุเด้อ ละคุณพ่อคุณแม่บ้านศาลาเฮาเอ่ย บ้านหนองศาลา ละบ้านหนองศาลาเฮาเอ่ย เจ้าอย่าได้ต้อยต่ำตกทุกข์ ให้สนุกอยู่เมืองคน ได้จ่ายเงินเด้อเป็นล้าน ละคนมายืมอยู่หมดบ้าน เงินในถุงเอ้ย ดอกเบี้ยปอง เงินเต็มถุงเด้อขาดตน คนได้ยองว่าเพิ่นรวย ขอให้ซาไปด้วย อย่าไข้ป่วยทั้งยืน อายุยืนพันปี ให้อยู่ดีเด้อคือเว้า แต่อย่าได้มีทางเศร้า แอวอย่าคอน แก้วอย่าลอน ให้คือพรผู้ข้าเว้า ให้บุญเฝ้าจะรักษา ให้เป็นยอดเด้อซอฟ้า อย่าเป็นดอกผักห่มน้ำ ให้คือดวงมาลากันอยู่ภายคันในบ้าน คันแม่นเจ้าเฮ็ดไฮ่ให้ได้แตงหน่วยหนา และคันแม่นเจ้าเฮ็ดนา ขอให้มันมันเข้า ปีละหลายหลายพัน หมอลำนั้นขอกินแน่ ให้หมอลำกินนำแน่เด้อ เด้อย่าแม่ทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้า สนุกข่าวนับแต่เงิน เอาให้คนใดเอิ้นเศรษฐีใหญ่หน้าหลาย ให้ไปขายเอาเงินฝากธนาคารไว้ อย่ามีเจ็บ อย่ามีไข้ หวัดไอเอ้ย อย่ามาหาพาน ทั้งความดันเบาหวาน ทั้งเจ็บหัวและปวดท้อง อย่ามาใกล้ให้ภายนี้เด้อแม่เด้อ นับตั้งแต่มื้อนี้ให้มีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนเวียนพอ สบม เด้อปีนี้ให้สุขีตลอดชั่ว พร้อมทั้งเมียทั้งผัว พร้อมครอบครัวและลูกเต้า ทั้งหลานน้อย จงเจริญละเด้อคุณนาย โอ้ย โอ้ ให้อยู่ดีมีแฮงละเด้อ สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกครอบครัวเด้อเจ้าค่ะเด้อ สาธุ ช้างแดงตัวนั้น มีเงินแสนอั่งบ้าน เงินล้านอั่งกระเป๋าเด้อคุณนายเด้อเจ้าค่ะ สาธุ หัวหน้าใหญ่รูปหล่อ
ๆ แม่นแล้วรูปหล่อแต่ไหน
สาธุ
เอาอวยพรได้บ่
อวยพรให้อยู่จ้า ชื่อว่าจังได๋
จะชื่อจังได๋ล่ะอีพ่อ
อาจารย์เชิด
อาจารย์เสิร์ช เสิร์ชหรือเชิด
เชิด เชิด
ละว่าสาธุ สาธุเด้อ ข้าขออวยพรให้พรชัยสิแถมส่ง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระเจ้าห้าพระองค์ ได้ยินคำเรียกร้อง พระคุณท่านให้ด่วนมา และผู้ต้องเพิ่นตรัสไว้ ไผได้เป็นเจ้าเป็นนาย เพิ่นเป็นอาจารย์บ่จ๊ะ
แม่นครับ
เป็นคุณครูแม่นบ่จ๊ะ
แม่น แม่น อาจารย์หมอลำครับ
อาจารย์หมอลำ โอ้ อาจารย์หมอลำเจ้าค่ะ เพิ่นได้เป็นหมอลำบุญนั้นคันอยู่ซอย หมอลำนี่ก็มารูปหล่อค่ะแก
เอาแกรูปหล่อแล้วคนรูปหล่อ
บ่มีทางว่าสิตกต่ำต้อย คันไปหน้านั้นแฮ่งดี ผู้อวยพรได้มาพ้อมื้อนี้ก็สาธุโมทนา ขอให้บุญนำพาให้อยู่เย็นเป็นไทยฮอน จตุพรทั้งห้า จตุลานทั้งสี่ ให้อายุวรรณัง ทั้งสุขังพลัง ขอให้มีได้แก่ท่าน ทั่วทางแดน ได้ปันเงินเด้อผู้ท่านแดง ได้ปันเงินอะเด้อคุณนาย โอ้ย โอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุเจ้านาย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ อาจารย์หมอลำมาสั่น ก็อยากมาลำนำแต่
เอาอาศัยละบักไปอยู่มาลำเหมือนปัทภทินละมัก
งาน